กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NoMeRCy เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมนะครับ เกม Last Day Island นะครับ Survival นะครับ อยู่ในเซิร์ฟทางการนะครับ เป็นเซิร์ฟมาตรฐานของทางเกมนะครับ จะอยู่ในโหมดป้องกันนะครับ ห้องของเราก็นี่เลยนะครับ การ์ดสามหกเก้านะครับ จะเข้าไปเก็บเหรียญนะครับ ก็ระบบระบบโหมดนี้นะครับ มันจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ สิบห้า วันนะครับ คือ สิบห้า วันนี้จะเป็น หนึ่งเซิร์ฟ หนึ่งเกมนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อเครื่องจับเวลาเริ่มต้นใหม่มาถึง เจ็ดสิบหก ชั่วโมง ตัวช่วยชีวิตหนึ่งอันจะหล่นลงมาทางอากาศนะครับ เมื่อเครื่องจับเวลาเริ่มต้นถึง เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงสุดท้ายจะยกเลิกการเรียกว่าอะไรล่ะ การปล้นสะดมนะครับ การพังบ้านของผู้เล่นคนอื่นนะครับ แล้วก็โซนการค้าจะถูกยกเลิกนะครับ สามารถยิงกันได้นะครับ โอเค เราเข้าไปเลยนะครับ เหรียญจะตกละเอาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญก็ตกค่ายโจรนะฮะ <laughs> ซึ่งผมพนันกับเพื่อนไว้นะครับว่าเหรียญจะตกไหนผมมารอที่นิวเคลียร์แล้วนะครับ แล้วเราจะขับรถไปที่นี่นะครับ <laughs> เพื่อนผมทายถูกนะครับ โอ้โห ไปหาเพื่อนกันเลย เซิร์ฟนี้เราทำการเคลียร์เซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่นะฮะ เราไล่เขาออกไปจากเซิร์ฟหมดแล้ว มันทำให้แก๊สของเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับ ไปไหนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนฆ่าโดนยิงนะครับ เพื่อนถ่ายถูกนะฮะ หัวเราะเฉย ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าดีดนะครับ เพราะว่าบันทึกหน้าจออยู่ มัน มันเวลาบันทึกแล้วมัน มันไม่ได้เสียงนะครับ เสียงที่คุยกับเพื่อนมันไม่ได้นะครับ เพราะผมบันทึกในเครื่องเดียวนะครับ ขับรถยาวไปเลย โอ้โหไปตกค่ายโจรเฉย <laughs> แล้วรอลุ้นนะครับว่ามันจะตกกี่เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดที่ airdrop ตกแล้วนะครับ เราจะไปลุ้นกันว่ามันจะตกกี่เหรียญนะครับ ตอนนี้เพื่อนมาถึงกันแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนขุดไปแล้ว สามสิบปีนะครับ ก็เกมนี้นะครับ จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะต้อง หนึ่งเซิร์ฟก็ สิบห้า วันนะครับ เพราะมันต้องใช้เวลาในการหาของนะครับ มันจะหาพวกไม้นะครับ ทำบ้าน แล้วก็พวกหินนะครับ หิน แล้วก็แร่เหล็ก แล้วก็แร่เหล็กไฮนะครับ เพื่อไปทำบ้านนะครับ แต่แร่เหล็กนี่ต้องเอาไปเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาไปเผาแล้วมันจะได้เป็นเหล็กก้อนมานะครับ เราก็จะเอาไปทำบ้านได้นะครับ ใช้ผลิตของก็ได้นะครับ ใช้เวลานานนิดนึง เป็นเกมที่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ สิบห้า วัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปไปตอนที่เปิดกล่องนะครับ ว่าจะได้กี่เหรียญนะครับ นี่เสบียงช่วยชีวิต เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ มา โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบห้า วิสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าได้กี่เหรียญนะครับ ตอนนี้เพื่อนคุ้มกัน เมื่อกี้มีคนปลดปล่อยนะครับ เก็บเหรียญแบบชิวๆ จะชิวไหมนะ <laughs> ดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเช็คชื่อดูก่อน ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี โอเคนะครับ เราลุ้นนะครับ สาม สอง หนึ่ง พังเพื่อน โอ้โห สี่นะครับ โอ้โห สี่ครับ ไปไป เลทโก กลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> ยาฮู กระเจ๋อ มาบ้านก่อน เลทโกนะครับ โอเคนะครับ กำลังกลับบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับ ขับรถไกลอยู่เหมือนกัน ได้สี่ตัวนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ <laughs> โอ้โห ไปไปไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เราจะมาดูบ้านโง่ๆของพวกเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะกันในคลิปเดียวเลย นี่นะครับ เห็นตัวหนังสือเด็กไกลเลย นี่คือบ้านโง่ๆของพวกเราสามคนนะครับ เอ โอ ดี คือ Amity of Death นะครับ เป็นชื่อแคนของพวกเรานะครับ นี่นะครับ สภาพบ้านโง่ๆของพวกเรานะครับ ที่ครองเซิร์ฟได้นะครับ <laughs> ได้โดยบังเอิญนะครับ เปิดเปิดเปิดเข้าไป โอเค ลงรถนะฮะ เดี๋ยวทิ้งเหรียญให้เพื่อนนะครับ ทิ้งเหรียญให้เพื่อนนะ เก็บเหรียญไปเข้าตู้ดิเพื่อน เอาเหรียญไปเข้าตู้ โอเคครับ เราจะขึ้นไปยิง AirDrop นะฮะ กล่องสุดท้ายนะ AirDrop สุดท้าย AirDrop ลูกสุดท้ายจะได้อะไรไหม ของจะดีหรือเกลือนะฮะ เราไปลุ้นกันครับ ชาดำ ชาดำ เอาตรงไหนดีครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง ไป ยาฮู เครื่องบินก็มานะครับ นี่ไงครับ เครื่องบินของเรา จะมาโปรยของให้เรานะ airdrop กำลังร่วงลงมาจากฟากฟ้านะฮะ แล้วรอมาลุ้นกันนะครับว่า airdrop ลูกสุดท้ายเนี่ย ของจะดีหรือเปล่านะฮะ จะดีหรือจะเกลือนะฮะ เดี๋ยวได้รู้กันคลิปนี้เลยครับ ร่วงมาแล้ว ไอ้ชุบ โอเคนะ ไปเปิดกันเลย สิบนาทีนะครับ ในการเปิด AirDrop นะครับ เกมนี้ เวลานานพอสมควรครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่เปิด AirDrop เลยแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ AirDrop กล่องสุดท้ายของเรานะครับ ก็จะได้เปิดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันนะฮะว่า ของจะดีหรือจะเกลือนะครับ ออกมาเป็นไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห อย่างเยอะ พี่น้อง เก็บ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  เก็บให้หมด ไปนะครับ ไปถ่ายรูปกันนะ
Follow me.
จะลงไปถ่ายรูปกันนะครับ ประตูไม่เปิดให้นะฮะ ยาฮู หลักๆเลยนะครับ คนค้ำแคนก็นัด บี สิบสาม นะครับ แล้วก็ Committee of Dead M นะครับ ส่วนผมก็จะเป็นตัวเสริมซะมากกว่านะครับ เสริมในเรื่องใครฟาร์มอะไรไม่ทันผมก็จะช่วยฟาร์มให้นะครับ โอเค เราถึงจุดถ่ายรูปของเราแล้วนะครับ ตามมาเพื่อน ล่วง ไอ้นัดเองทำไร เอานะครับ เราจะถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวครับ มันไม่เห็นครับ โอเค มุมนี้สวยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง แชร์ โอเคครับผม ขอบคุณทีมงานคุณภาพนะครับ โอเคนะฮะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ช่องของเราให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีคลิปดีๆมาแนะนำนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ บาย
You can try to smooth me.